ครับสวัสดีครับท่านครับพบกับเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับช่วงเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่จะเข้าสู่ ฤดูหนาวของทางภาคเหนือของจังหวัดพะเยาแล้วนะครับ ท่านครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับทางช่องทางเคเบิลทีวีพะเยาและก็ทาง พะเยาทีวีชุมชนนะครับที่เปิดโอกาสให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับได้เผยแพร่ งานพัฒนาชุมชนนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับ ก็อยากจะนำเสนอผลงานของกลุ่ม OTOP กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่ม OTOP ที่ได้เอาเศษวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นในชุมชนนะครับนำมาพัฒนา ต่อยอดแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ครับกลุ่มนี้ก็ได้พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP นะครับจากเศษเศษวัสดุเหลือใช้นะครับก็คือกลุ่มกะลาพะเยาหรือกลุ่มกะลามะพร้าวจังหวัดพะเยานะครับซึ่งอยู่ที่บ้านทุ่งรวงทองนะครับหมู่ที่หกตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาของเราครับนั่นก็คือกลุ่มกะลาพะเยานะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มาแรงทีเดียวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งขณะนี้กำลังได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้บริโภคแล้วก็แล้วก็กำลังมีชื่อเสียงกำลังมีชื่อเสียงของ OTOP ของจังหวัดพะเยา มากที่สุดเลยนะครับมากทีเดียวนะครับเพราะนั้นวันนี้เปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์ขอขอนำเสนอนะครับพาท่านไปเยี่ยมชมกลุ่มกะลาพะเยาเชิญเลยครับ เราคิดไม่ถึงเลยว่าครับเศษกะลามะพร้าว นี้นะครับ เดิมนั้นนะครับเศษกะลามะพร้าวเนี่ยจะเป็นเศษขยะนะครับที่ทิ้งเรี่ยราดระเกะระกะในชุมชนของเรานะครับท่านครับแต่มาณ วันนี้นะครับกะลามะพร้าวที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นงานหัตถกรรมที่มีคุณค่าและก็งานศิลปะที่ล้ำค่าทีเดียวนะครับ และที่นี่นะครับเราจะมาพิสูจน์กันว่า กะลามะพร้าวสร้างคุณค่าและสร้างประโยชน์ในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้อย่างไรบ้างนั้นนะครับเชิญตรงนี้เลยครับ ท่านครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ บ้าน ทุ่งรวงทองนะครับหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับและที่ผมนั่งอยู่นี้ก็คือ กลุ่ม หัตถกรรมนะครับจากกะลามะพร้าวนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับ คุณพี่ไข่มิ่งขวัญนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนะครับพี่ครับพี่ทำไมพี่ต้องมาทำเกี่ยวกับหัตถกรรมกะลามะพร้าวด้วยครับ
งานกะลามะพร้าวเป็นสิ่งมหัศจรรย์คือเมื่อก่อนนี้ผมมีตาอยู่เคยทำงานร่วมกันคือมันมีงานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นสร้างคุณค่าได้เมื่อก่อนนี้ตาจะทำเป็นสอนงานเป็นงานพวกกระบวยขันตักน้ำอะไรพวกนี้ทำให้ใช้อยู่มันเป็นสิ่งที่จูงใจเวลาท่านแก่เฒ่าขึ้นมาเราก็มาทำต่อยอดงานบางอย่างนี่ท่านทำไม่ได้สวยแต่เราก็มาพัฒนาขึ้นเป็นให้เป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นให้มันมี เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือโดยแท้จริงครับผมเป็นของชาวล้านนาครับผม
โอ้มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวที่เราหาหาได้ในพื้นที่ ในท้องถิ่นของเรา
ทั้งท้องถิ่นของเราทั้งหมดเลยครับผมจากตำบลทุ่งรวงทองนี้เพียบ หาได้ง่ายหนึ่งมะพร้าวลูกเล็กเนี่ย
ครับ
เป็นมะพร้าวพื้นเมืองที่เขาปลูกที่จริงก็ลูกใหญ่แต่พอมันนานวันขึ้นมันสูงขึ้นมันก็เป็นลูกเล็ก ซึ่งเราทำผลิตภัณฑ์อะไรหลายๆแบบนี้มันจะได้เปรียบ
ในการ หาวัตถุดิบมาทำเนี่ยเราต้องไปหาซื้อเองหรือว่าเขาเอามาส่งให้เรา
ส่วนมากนี่เราต้องไปดูครับผมดูจากสวนว่ามะพร้าวที่ลูกค้าเขาต้องการจะลูกเล็กลูกใหญ่ก็ทีนี้ก็ต้องโทรสั่งลิงเข้ามา เพราะลิงจะมีบริการอยู่สองตัวแล้วก็วิ่งหาของ
ลิงบ้านเราหรือเปล่าครับ
บ้านเราครับผม
โอ้ เป็นเป็น มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวพื้นบ้านของเราที่ต้นสูงๆนี่นะครับ
ครับผม
โอ้ใช้ลิง
ใช้ลิงขึ้นครับผม
ทีนี้เราต้องไปดูก่อนใช่ไหมครับว่าเอ่อมะพร้าวนั้นเป็นยังไงรูปลักษณะยังไงเราต้องไปดูก่อนใช่ไหม
คือ เราต้องไปดูก่อนครับผมครับถ้าลูกใหญ่นี่มันจะไปอีกอีกกลุ่มหนึ่งถ้าลูกเล็กยังมาอีกกลุ่มหนึ่ง
ไปดูก่อน อ๋อ
มันมันอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าครับผม
ความต้องการของลูกค้าด้วยเราต้องเลือกก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผม ต้องเลือกก่อน
แล้วทีนี้เอ่อถ้าหากไม่มีในพื้นที่เราพื้นที่เราไม่พอเราก็ต้อง ไปหาที่อื่นไหม
ยาก
ยากใช่ไหม
บ้านเราอะเยอะ
ในบ้านเราเยอะอยู่
เยอะครับผม
เพียงพอสำหรับการผลิต
แน่นอนครับผมเพราะว่าถามว่าพอไหม
ครับ
พอแต่ถ้าลูกใหญ่เนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะสู้เขาได้แต่ถ้าลูกเล็กนี่มาได้เลย
โอ้
ครับผม
แล้วพี่ไข่ครับ ขั้นตอนของการผลิตเนี่ยพี่ช่วยเล่าหน่อยนะว่าเรามีเริ่มแรกการผลิตมีกระบวนการและขั้นตอนยากง่ายยังไงมีขั้นตอนยังไงครับ
ขั้นตอนการผลิตความยากง่ายอยู่ที่ อยู่ที่ ฝีมือนะครับผมมือบางตัวเนี่ยแต่ละคนแต่ความรัถนัดจะไม่เหมือนกันแต่ละกลุ่มแต่ละคนของผมเนี่ย ความแตกต่างคือลูกค้าหรือว่าลูกลูกค้าเขาสั่งมาแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือน ยากง่ายก็แตกต่างกันไปทีนี้ การจะให้ได้งานที่ออกมาดี ต้องมีเครื่องมือที่พร้อม และต้องเข้าใจกับงานด้วยนะครับผม ถึงจะออกมาได้ดี
ผมอยากเรียนถาม พี่ไข่มิ่งขวัญนะครับว่า งานฝีมือของพี่ไข่เนี่ยที่ทำออกมาในกลุ่มทำออกมาเนี่ย คุณค่าของงานฝีมือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนช่วยอธิบายหน่อยครับ
งานคุณค่างานฝีมือของพวกนี้นะครับผมเป็นงาน handmade ส่วนมากนี่ลูกค้ามันจะช้าหน่อยแต่ลูกค้าเขาก็รอเพราะว่า งานมันออกมากดแต่ละชิ้นงานเนี่ยครับผมมันจะต้องละเอียด ไม่ใช่ว่าเหมือนกับงานที่โรงงานออกมาปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ยครับผมแต่พวกนี้จะมีคุณค่าของเขาอยู่ในตัว สามารถขายได้เพราะลูกค้าทุกคนเนี่ยเขาต้องการพวกงาน handmade อยู่แล้วครับผม
ในส่วนของเรื่องการตลาดนะครับตอนนี้ตลาดของเราไปกว้างไกลขนาดไหนแล้วครับทั้งในประเทศหรือต่างประเทศหรือเปล่าครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
งานในส่วนมากนี่ถ้าเป็นในประเทศไทยนี่ผมจะส่งประมาณสักสี่ห้ากลุ่ม ถือว่าถือว่าเยอะแทบจะไม่ทันอยู่แต่ทุกวันนะฮะแต่ที่ส่งออกนอกก็ทำงานแล้วพวกนี้เนี่ยส่งออกนอกก็เป็นงานครีมแล้วส่งสปาเขาอยู่ เนี่ยรับออเดอร์อยู่ทุกวันนี้ครับผมตลอด
ต่างประเทศมีไหมครับ
มีครับผม
ประเทศประเทศไหนบ้างครับ
ประเทศไอ้นูไบอะไรพวกนี้ครับผม
ดูไบ
ครับผม พวกครีมอะไรพวกนี้เขาจะไปแล้วแล้วก็พวกเทียนหอมเนี่ยจะไปนูไบตลอด ส่วนมากนี่เมื่อก่อนนี้รับออเดอร์ของ ประเทศจีนแต่พักหลังนี้ไม่ไหว มัน งานมันมากรับไม่ไหวต้องหยุด
ในส่วนของการทำงานเรื่องหัตถกรรมกะลามะพร้าวเนี่ยครับท่านครับ ปัญหาอุปสรรคที่เราเจอในการผลิตเนี่ย คืออะไรครับ
อุปสรรคของมันจริงๆเนี่ยคือแรงงาน เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าแรงงานแต่ละคนทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ความถนัดและการทำงานเนี่ยแตกต่างกันออกไป ทุกอย่างการทำงานแล้วก็เครื่องมือเครื่องมือนี้เราไม่สามารถซื้อมีเงินก็ไปหาซื้อที่ได้ที่ตลาดได้หรือว่าร้านค้าใหญ่ๆเขาก็ไม่มีมีให้นอกจากว่าเรามาดัดแปลง ผลิตเข้ากับงานของเราเท่านั้นถึงจะทำได้ อันนี้คือปัจจัย ที่หลักๆเลยครับผมที่ลูกค้าบางคนที่เขาทำงานกะลาอยู่เขาไปไม่ไหวก็เพราะพวกหนึ่งแรงงานสองก็คือเครื่องมือ ที่เขาดิ้นไม่เป็นครับผม งานศิลปะวัฒนธรรม งานศิลปะงานกะลามะพร้าวพวกนี้เป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์มีคุณค่าอยู่ในตัว เป็นงาน ที่ทุกคนใฝ่หาความร่มเย็น ใช้ของพวกนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นมันทำมาหลายชั่วอายุคนตั้งแต่ ปู่ย่าตายายจนถึงมาลูกหลานมาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อ ให้เป็นโดดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์ของภูมิปัญญา ของคนล้านนาครับผม
การตลาดนี่ส่วนมากมาจาก มาจากลูกค้าตามตามตามเมืองทองนะคะเมืองทองธานีเวลาเราไปออกบูธนะคะ เขาจะมาถามว่าเออโอเคตัวนี้คุณทำได้ไหมหรือไม่อย่างนั้นเขาก็ยื่นความประสงค์ให้เราว่าชิ้นเนี้ยเขาจะไปทำเครื่องสำอางเขาเอากระปุกมาให้นะแล้วแล้วคุณก็ดีไซน์แบบมาให้เราด้วย ส่วนมากจะเป็นออเดอร์ค่ะมาจากเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี มาจากหลายๆที่ค่ะในทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะส่วนมากคือส่วนมากนี่คือเขาจะเป็นตัวกลางเป็นตัวสื่อให้เรานำพาเราไปอย่างนี้ไง ค่ะเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะมีออเดอร์ออกมาอีกนะทีนี้ เขาก็จะมาตลอดค่ะมาสั่งทีก็ทีละห้าร้อยทีละสามร้อย บางครั้งอย่างกับเมื่อวานนี้เราก็ส่งไปละแปดร้อยชิ้นค่ะเมื่อวาน อันนี้ยังเหลือค่ะยังเหลือเกาะเต่ากับยังเหลือของบริษัทอ่าไทยเซนอ่าไทยอะไรนะแฟนซีวูด ยังมีค่ะ เริ่มแรกนะคะก่อนที่เราจะมีออเดอร์นี่เดินค่ะเดินอย่างเดียวค่ะถือกะลามะพร้าวนะคะ สองลูกค่ะลูกเล็กๆนี่แหละเราเราก็บอกเออโอเคตัวนี้เราเราดีไซน์แบบมาคุณต้องการอย่างนี้ไหมเดินที่ไหนรู้ไหมคะ จตุจักรค่ะเดิน เราเดินจาก จตุจักรค่ะเดินทั่วเลย แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรเสร็จแล้วเสร็จแล้วเขาก็เออโทรมีเสียงตอบรับที่ดีค่ะเสร็จแล้วมาทำพวกอ่าพวกทีไลท์พวกกะลาเทียนหอม พวกแมลงต่างๆพวก จะเป็นจำพวกเต่าพวกผีเสื้อ มด มีหลายแบบค่ะแล้วแต่ลูกค้าที่เราจะเสนอไป สำหรับตลาดต่างต่างประเทศนะคะมาจากเมืองจีนนะคะ เมืองจีนนี่เขาจะสั่งจำพวกเอ่อ จำพวก พวกกำยานนะคะพวกพวกตุ๊กตาพวกที่เราแกะหน้าเป็นกำยาน ของคุณหมิงค่ะเขาไปวางที่ไอตลาดคุณหมิงแฟร์นะคะ เขาจะสั่งทีหนึ่งสามร้อยหรือห้าร้อยตัว เขาสั่งมาตอนตอนนี้เขาก็หยุดก่อนหยุดก่อนที่เขาหยุดก่อนคือเขาจะให้เราทำตัวตัวใหม่ตัวใหม่ขึ้นมาอีก คือแปลกไปกว่าเดิมอีกอทีนี้เราเราก็ต้องมาคิดของเราเป็นการบ้านแล้วค่ะ แล้วอีกอีกที่หนึ่งก็เป็นที่ของ ดูไบค่ะดูไบดูไบนี่จะมีงานตลอดนะคะจะดูไบนี่จะเป็นตลาดพวกจำพวกเอ่อ เทียนหอมค่ะพวกทีไลท์พวกนี้พวกรู้สึกจะเขาจะมีมีมีตลอดเลยค่ะส่งมาตลอดเราก็ส่งไปให้ตลอดเขาก็ส่งตัวอย่างมาให้แกะเราแกะลายแบบตลอดเราก็ส่งไปเขาก็ตอบเป็นที่ตอบรับอย่างดีค่ะติดต่อมาสี่ห้าปีแล้วค่ะสำหรับตลาดดูไบ
ครับท่านครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาชมโชว์รูม <laughs> ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของกะลามะพร้าวของพี่จิตรภามิ่งขวัญนะครับก็ณที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบสามทับหนึ่งหมู่ที่เก้าบ้านทุ่งรวงทองตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาของเรานี่เองนะครับแล้วก็ทางคุณพี่จิตรภานะครับ ก็ได้จัด มุมผลิตภัณฑ์นะครับในบ้านพักของท่านของท่านเองนะครับให้เราได้เยี่ยมชมนะครับมีอะไรกันบ้างนั้นนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่านะครับเชิญครับ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำนะคะ คือการการที่เราแต่งสวนแต่งบ้านนะคะ เราก็ต้องมีที่เลี้ยงนกที่เลี้ยงกระรอก อันนี้คือตัวที่เราเลี้ยงกระรอกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตลาดยอมรับค่ะ ขายดี ตัวนี้นะคะ แล้วพวกนี้จะเป็นโคมไฟค่ะ โคมไฟกะเหรี่ยงคอยาว เอกลักษณ์ของคนภาคเหนือนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือโคมไฟที่ใช้ใช้อ่าเป็นทลายเลยนะคะ อันนี้จากธรรมชาติเลยค่ะ เราดัดแปลงจากธรรมชาติมาสู่ธรรมชาตินะคะ มันก็จะกลมกลืนค่ะ เป็นโคมไฟช่อเล็ก อันนี้จะมีอยู่สิบช่อนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือกระสือค่ะ กระสือน่ารักค่ะ กระสือสาว ก็เป็นโคมไฟเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นโคมไฟของอ่าตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาเด็ก โคมไฟตุ๊กตาเด็กค่ะ ค่ะ อีกชุดหนึ่งก็คือชุดสปานะคะ ชุดสปาก็คือตัวนี้นะคะ เขาจะมีที่ใส่กระปุกครีม กระปุกน้ำหอม แล้วก็ปุกแป้งนะคะ อันนี้ อันนี้คือเราจะใช้เป็นตามตามตามวัตถุประสงค์เราที่เราจะใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่เป็นชุดสปาค่ะ แล้วอีกชุดก็คือเครื่องไอกาแฟค่ะ กาแฟจากกะลามะพร้าวค่ะ อันนี้คือชุดใหญ่ อีกชุดหนึ่งก็คือพวกโคมไฟต่างๆนะคะ คือเราสามารถที่จะฉลุเป็นเป็นเป็นชื่อได้นะคะ นี่คือคือโคมโคมไฟของกวานพะเยาค่ะ โคมไฟกวานพะเยา แล้วก็จำพวกเอ่อพวกเครื่องครัวค่ะ เครื่องครัวต่างๆ พวกช้อนพวกตะหลิวทัพพีตักค่ะ และอีกมุมก็คือมุมกาแฟนะคะ มุมกาแฟ มุมกาแฟมุมนี้ อันนี้คือมุมกาแฟนะคะ เป็นเป็นเอ่อตุ๊กตาชาวเขาค่ะกะเหรี่ยงคอยาว ค่ะ ดิฉันจิดาภามิ่งขวัญนะคะ เป็นประธานกลุ่มของงานที่ระลึกนะคะ งานกลุ่มงานประดิษฐ์ของที่ระลึกกะลาพะเยาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าทุกท่านที่มีอุปการะคุณที่เกี่ยวกับว่า เออทำให้เรามีตลาดทำให้มีทำให้เรามีวันนี้ได้นะคะ จากกะลาเล็กๆ จากตัวเล็กๆค่ะ ตอนนี้เราก็โตแล้วนะคะ โตพอสมควรแล้วค่ะ และจะพยายามทำให้ดีที่สุดต่อไป และขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ และขอบคุณหัวหน้ายุทธภูมิค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางอำเภอนะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางพัฒนาชุมชนทางอำเภอนะคะ แล้วก็ท่านนายอำเภอที่เคยมาเยี่ยมชมที่นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเราที่ให้การการต่อยอดให้รู้จักช่องทางทางตลาด แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่เคยเยี่ยมชมมาที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ไข่มิ่งขวัญครับวันนี้ต้องพวกเรานะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับจากกลุ่มงานสารสนเทศนะครับก็คงจะต้องขอขอบคุณพี่อย่างสูงครับที่ ได้ให้ความรู้วิชาเกี่ยวกับหัตถกรรมที่ทรงคุณค่านี้นะครับเกี่ยวกับกะลามะพร้าววันนี้ต้องสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาขอขอบคุณพี่ ไข่มิ่งขวัญแล้วก็สมาชิกกลุ่มแล้วก็พี่น้องชาวบ้านทุ่งรวงทองไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดี
ครับท่านครับรายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์ก็พยายามที่จะเข้าไปหากลุ่มนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลของกลุ่ม OTOP และก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆรวมทั้งวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับนำเผยแพร่ออกทางสื่อโซเชียลมีเดียและก็ทางรายการเคเบิลทีวีของจังหวัดพะเยานะและก็ทางพะเยาทีวีชุมชนนะครับผ่านทางเคเบิลทีวีของจังหวัดพะเยานะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลแล้วก็ผลงานดีเด่นของพี่น้องประชาชน กลุ่ม OTOP ต่างๆวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนต่างๆออกสู่สายตาชาวโลกครับวันนี้รายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์ขอลาท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ